ตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงเช้านะ เอ็ดดี้ยังไม่ได้กินข้าว
Eddie, you want food? How much do you want food, Eddie? Tell me how much you want food. Do you want, do you want food? Right? And then we'll, we'll see later, after you've had food, just how much love and affection I get. Eh? Yeah. Yes.
นี่มันอ้อนเวลามันอยากกินอาหาร มันหิว กัดเลย สวัสดีค่ะ วันนี้วันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา เก้าโมงห้าสิบสามละ โอ้มีนัดกับหมอค่ะ ตอน สิบโมงยี่สิบ ผมก็เลยเดี๋ยวรอให้มันใกล้ถึงเวลาก่อนค่อย ค่อยไปจอดในโรงพยาบาล เพราะว่าเขาชาร์จค่าที่จอดรถ โอก็เลยแบบพยายามจะประหยัดเวลาที่สุด <laughs> จะได้ประหยัดตังค์ อาหารเย็นวันนี้เป็นเมนูสิ้นคิดของที่บ้าน Chicken tikka
Chicken tikka from the Master Chef.
กับบรรยากาศในสวน อันนี้ ดอกกุหลาบเพื่อนบ้าน สวยมากเลยอะ เยอะหอมด้วย
So many roses.
เฮ้ยสุดหล่อใช่ไหมลูกเออสุดหล่อของบ้านใช่ไหมลูก อืม gorgeous boy มาเร็ว gorgeous boy มาอ้อนใช่ไหมลูกเออควรจะได้เวลานอนแล้วนะลูกอืมเกาหัวอ่ะเกาหัว Happy boy มาริโอ happy boy อืมอุ้ย Daddy Daddy ทำอะไรอุ้ยจอดจอดจอดอุ้ยเออแมวตื่นเลย เฮ้ย มองหาเลยเนาะ จอดอยู่ไหน เฮ้ย มองหาเลยอ่ะ มันมาหรือเปล่า กระโดดด้องเลย แกล้งแมว โอ้แกล้งแมว กะเพราเนื้อราดข้าว เช้าวันพฤหัส ส่วนหิวเหมือนเดิม
I don't know how you're going to eat that. Made me sneeze a lot.
วันนี้แดดดีค่ะเลยซักผ้าตากกัน มาริโอกลัวการใส่ harness ไปแล้ว ไป ไป ไปเดินใน garden แล้วลูก ไป Good boy.
ไป go go good boy ต่างกับเอ็ดดี้มาก เอ็ดดี้ใส่ harness ปุ๊บ วิ่งจูดเลย ร่าเริง มาริโอยังกลัวอยู่กล้ากล้ากลัวกลัว เฮ้ย แมลงลูกแมลง สำรวจแล้ว ไปสำรวจสวนแล้ว สมาคมสองหนุ่มอังกฤษ นั่งเฝ้าแมว
We're cool, aren't we, Eddie? We just chilled out. You stay that long enough. Not what you want. Hmm? No. Oh.
เย็นวันพฤหัสนะคะ หลังเลิกงาน <laughs> หลบแดด
Who put the sun there?
ของฮิวอาหารที่เหลือจากเมื่อวาน
Must it
chicken tikka
looks familiar.
อือฮึส่วนโอ
You videoed it last night.
อาหาร อาหารผู้ประสบภัยค่ะ ยำปลากระป๋อง
Mm.
Enjoy
Thank you. I enjoyed it last night.
วันนี้เราจะทำ Blue Note นะคะ อันนี้คือก่อนจะทำ เดี๋ยวทำเสร็จแล้วเดี๋ยวมาให้เพื่อนๆดู ทำเสร็จแล้วเป็นยังไงนะคะ before and after
My dinner, uh, basically.
มาดูว่าฮิวจะได้อะไร เรามาเดินตลาดเปิดท้ายขายของในคอบริดจ์นี่ที่โอได้ ไม่พ้นถ้วยชาม รู้สึกว่าฮิวจะได้พวกมีดพวกของฮาร์ดแวร์
My favourite stall, as you know.
เราเดินกันมาต่อในเมืองคอบริดจ์นะคะ ว่าจะไปดูในร้านที่ขายของแชทของวินเทจ ร้านจะอยู่ในซอยข้างๆเชลนะคะ นี่เดินผ่านสปา เป็นตอกเล็กๆเนี่ยค่ะ ถึงแล้วนี่นะคะ Corbridge Antique Center ปิดทุกวันจันทร์นะ เผื่อใครมาเที่ยวแถวคอบริดจ์มีชั้นล่างแล้วก็ชั้นบนด้วย เจออันนี้ด้วยที่บ้านโอมีเต็มเลย อันละยี่สิบปอนด์เพื่อนๆแพงมาก เป็นของสะสม หลังจากอาหารเช้าเนาะเราก็เดินมาในซอยนี้ค่ะ ที่มีร้านเบเกอรี่อร่อยมากร้านนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูเครื่องครัวกัน
Do you want
นี่นะคะร้านเครื่องครัว posh มาก <laughs> posh posh chic เอ่อ posh posh shop
to shop?
Posh shop ครัวไฮโซมาก โอ้เสียดายอ่ะฮิวสวยมาก
Beautiful, isn't it?
อืม This guy lucky นี่ฮิวขายกล้องอันนี้นะคะเพื่อนๆผมบอกว่าขายทำไมทำไมไม่เก็บไว้เป็น collectible ได้เลยเนี่ย
Mm-hmm.
collectible item you know.
Yep.
Well, anyway, up to you.
I have collected it. I'm dead. I'll be dead soon. No point. <laughs> Nobody wants it. Might as well.
กำลังจะเอาไปส่ง
I might as well get the money and buy something I can enjoy before I die. How about that?
กำ กำลังจะเอาไปส่งคนที่เขาซื้อใน eBay โอบอกว่าทำไมไม่เก็บไว้ให้ลูกชายล่ะฮิวบอกว่าเก็บให้มรดกลูกชายฮิวบอกว่าลูกชายมันไม่แสดงความสนใจเลยเออก็เลยขายดีกว่าเอาเงินมาใช้ซื้อกล้องอันใหม่ สวัสดีวันอาทิตย์ค่ะ เรามากันอีกแล้ว ตลาด car boot sale Hello George แมว George George เอ๊ะว่าไงครับ George ไปแล้ว Georgie ไปแล้วเว้ย นี่นะคะได้มาจากตลาดช้อปปิ้งตาม budget หนึ่งปอนด์เนี่ยค่ะเพื่อนๆ Made in England หนักเหมือนกันนะเนี่ย นี้กล่องโอสั่งซื้อน้ำหอมออนไลน์ มาดูซิว่าจะมีใครมายุ่งยามกับกล่องโอไหมนะ อาหารเช้าและเที่ยงวันอาทิตย์ กับจานใหม่เย้แต่เมนูสิ้นคิด ส่วน ฮิวอาหารเช้า
Why have I got, why is mine on a boring white plate?
เหมือนเดิม You like it, I know.
I do, yes.
เรียบร้อย มีเอ็ดดี้คอยนั่งดูกำกับ เรียบร้อยค่ะ ทำหน้าที่เป็น คิว ซี ของบ้านใช่ไหมมาริโอ ฮะ ออกเร็ว มามี่จะเช็คของแล้ว เร็ว มาริโอ get out มามี่จะเช็คของแล้วเนี่ย ออกเร็ว น้ำหอมหมูสั่งมาเตรียมจะเอากลับไปเมืองไทย ไปฝากพ่อแม่พี่น้อง ญาติมิตรแฟนเพลง <laughs> เอ๊ะ มาริโอ ห่วย ออกทำไมล่ะ แล้วก็มีสบู่ด้วย สบู่ของอังกฤษ กลิ่นลาเวนเดอร์ หอมไหม มาริโอ นี่นะคะ หน้าตาบันได Blue Note เสร็จแล้ว สีเป็นแบบสวยมากเลย มันเป็นหินธรรมชาตินะคะ เขาเรียกว่าเป็นหิน sandstone แล้วก็ด้านนู้น สวยเลยเนาะ สีแบบสวยมาก วันที่โอไปเลือกเนาะ โอก็บอกเฮลว่า โอเริ่มมี second thought เนาะ คือมีความคิดที่สอง โอบอกเฮลว่า หรือว่าเราจะเอาหินตรงเนี้ยกระเบื้องเป็น sandstone ดีอะไรเงี้ย มันจะได้แบบว่าเป็นแบบบ้านแบบสไตล์แนว cottage English look อะเนาะ feeling ฮิวบอกว่า เวลามันเป็นตะไคร่น้ำเขียวๆอะค่ะ มันทำความสะอาดยากไม่เหมือนอันนี้ อันนี้มันจะไม่เป็นตะไคร่น้ำ มันทำความสะอาดง่ายกว่า นั่นฮิวว่าเนาะ แต่ว่ามองดูแล้ว <laughs> มันก็พอกันแหละนี่ไง เริ่มมาแล้ว ขนาดเราใส่ไอ้นั่นแล้วนะ ใส่ตัวกันลื่นเวลาเลื่อนมันจะได้เลื่อนง่ายๆเนาะ มันก็มีรอยอยู่ดี แต่ว่าฮิวบอกว่าอันเนี้ยมันจะทำความสะอาดง่ายกว่า สายยางฉีดแล้วก็แปรงขัดมันก็ออกแล้ว มันไม่เหมือนหินธรรมชาติอันนั้นเป็นตะไคร่มันต้องใช้แรงดัน โอก็คิดในใจตอนนั้นเนาะว่าเราก็มีเครื่องฉีดแรงดัน แล้วเราจะกลัวทำไม แต่ก็โอ้ไหนๆมันก็สั่งไปแล้ว ก็เลยไม่เปลี่ยนออเดอร์ก็เลยตามนี้ ก็เลยออกมาแบบนี้ค่ะ ทุกวันนี้ออกมานั่งตรง patio หลังบ้านแล้ววิวดีมากเลยนั่งกินอาหาร คือรู้สึก enjoy มาก คุ้มกับเงินที่เสียไปในการทำ patio ใหม่ happy เพื่อนบ้านข้างบ้านเราเขาบอกว่าเขาตั้งแต่หลังจากทำ patio มาเขาสนุกมากเลยกับการมานั่ง พักผ่อนในสวนหลังบ้านอะไรเงี้ย โอกับฮิวก็ไม่เข้าใจอะค่ะ พอตอนนี้เราทำ patio ของเราใหม่เราก็เลยอ๋อเข้าใจแล้วถึงบางอ้อ วันไหนถ้าอากาศดีก็จะออกไปนั่งที่ระเบียงค่ะ อันนี้โอก็ไปที่ Garden Center นะคะ พอดีว่าโทรศัพท์โอมันมีฟีเจอร์ใหม่คือสามารถถ่าย macro เข้าไปใกล้ๆได้ถ่ายวิดีโออะค่ะ ก็เลยไปถ่าย ไปลองใช้กล้องดู โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่แวะเข้ามารับชมช่อง OH Life Vlog นะคะ แล้วเจอกันใหม่รอบต่อไปค่ะ บ๊ายบาย